สวัสดีครับ กลับมาครับครับกับรายการ Urbanroom นะครับ วันนี้ทีมงานของเราที่เพิ่มเติมมาคือคนนี้ครับ
ออยค่ะ
นะครับน้องออยก็เป็นเด็กฝึกงานของเราอีกคนนึงนะครับ ก็จะพามาเที่ยวสวนอีกเฮ้ยเฉลยไปแล้วเราเนี่ยว่าเราจะมาสวน
ตามนั้นครับ
<laughs> นิดเดียวเลย
สวนอีกแล้ว
สวนอีกแล้วนะครับ ก็คอนเซปต์เราง่ายๆครับ เราจะมาหาพื้นที่สวนสาธารณะของขอนแก่นนะครับ
อืม
ที่เราก็อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่บอมมหาลัยขอนแก่น
มาแล้วกันเหมือนเดิมครับวันนี้ที่ที่เราจะไปวันนี้ก็คือ
ครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นไอ้อุทยานเทคโนโลยีการเกษตรมหาลัยขอนแก่นนะครับ
อ่า ต้องถามออยว่าแบบเนี่ยยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยมาที่สวนนี้
เออ
บ่อยไหมแล้วมาทำอะไร
หนูมาบ่อยมากค่ะเพราะว่าจะชอบมาซื้อต้นไม้ค่ะ
ก็คือเหมือนกับนอกเหนือจากแบบที่ออกกำลังแล้วอ่ะ
ตลาดต้นไม้
ตลาดต้นไม้ทุกคนรู้ทุกคนเรียกว่าตลาดต้นไม้
อ๋อ อยากได้ต้นไม้ก็คือนึกถึงที่นี่เลยในมหาลัยขอนแก่น
จริงแบบเคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่าแบบเหมือนกับว่าที่นี่เขาชอบแบบมีแบบพวกสวนดอกไม้ สวนต้นไม้แบบเป็นของนักศึกษาแบบที่เรียนแล้วก็ทำแล้วก็แบบเปิดให้คนมาแบบ
อ่าครับ
ถ่ายรูปจ่ายเงินด้วย
ได้ใช่ครับ
ตังค์ด้วยนะเออแต่ก็ดีอ่ะแบบเหมือนกับว่าแบบนักศึกษาก็คือได้แบบทดลอง จริงๆแล้วก็แบบ เปิดขายจริงๆอ่ะ
ก็เราก็อยู่ในโซนของตลาดต้นไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในก่อนนะครับ ก็เราจะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วดอกไม้ที่เป็นอยู่นี่ก็จะเป็นแบบเซตในกระถางครับ
ไป มันยัง ข้างนอกมันยังแบบ แดดร้อนอยู่อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูในตลาดก่อนไหม
ครับ ได้ครับเราเดินดูตลาดเห็นว่าน้องออยอยากได้ต้นไม้ด้วยนี่เออแบบเล็งต้นไม้อะไรไว้
โอเค
ดอกไม้หรือต้นไม้อะไรไว้
หนูว่าออฟฟิศเราสามารถเอ่อซื้อต้นไม้มาประดับโต๊ะได้ไหมคะ
<laughs> ซื้อได้ครับซื้อได้
ไม่ได้
อืม
คือพี่อ่ะชอบต้นไม้นะแต่แบบไม่ชอบดูแลเว้ย <laughs> ก็จะเห็นว่าเต็มไปด้วยต้นไม้แบบ ต้นไม้ปลอม
<laughs>
ที่หนูมาซื้อบ่อยหนูก็ชอบเลี้ยงค่ะแต่ว่า
เออ
ตายบ่อยแล้วก็
เออ
พอดีแมวหนูมันชอบขบเล่นค่ะ
อะไร
ก็เลยตายบ่อย
ส่วนใหญ่ดอกไม้ก็จะทำเป็นในกระถางเนาะ ก็อุ๊ยอันนี้สวยมากเลย เป็น เขาเรียกว่าอะไรกระบองเพชร คือเป็นคนที่ก็ชอบต้นไม้เหมือนกันนะครับ มีความแบบเขียวๆอะไร เรามองเวลาเรามองสีเขียวเนี่ยมันทำให้ตาสบาย อันนี้จริงไหมครับพี่บอม
จริงครับ
อืม
<laughs> ก็ มันให้ความรู้สึก ผ่อนคลายนะสีที่เป็นสีเขียวอ่ะมันคือสิ่งมหัศจรรย์ของต้นไม้ที่แบบ ทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้
ว่าตรงนี้ดูร่มรื่นมากเลย
เราไปทางนี้ดีกว่าไป
ใช่
เดี๋ยว เราจะเดินผ่านทางตลาดต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวลัดไปทาง เอ่อโซนที่เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรตรงนู้นอะ <chuckles>
เอ่อโซนร้านค้าหรือเปล่าครับเป็น
เออใช่ใช่เดี๋ยวจะเดินลัดไปที่โซนร้านค้ากันนะครับ ตรงนั้นน่าจะพอมีอะไรให้เราฆ่าเวลาก่อนที่ เอ่อ จะไปเดินเล่นตรงที่ออกกำลัง
ครับเพราะว่าตอนนี้แดดแดดค่อนข้าง
แดดค่อนข้างร้อนอยู่
และร้อนอยู่
อืม
เพราะว่าเพิ่งบ่ายประมาณแบบบ่ายสามกำลังจะสี่โมงอะผู้คนก็ค่อยๆเข้ามานะครับ
ใช่ใช่
แต่เราก็เลยมาเดินดูพวกต้นไม้ก่อนน้องออยสนใจไหนก็แวะๆดูก่อนก็ได้นะ
อืม
อือฮึ
อ้าวเราไปตรงนู้นกัน
ครับเอ๊ะโซนนี้ทำไมมันมีบริเวณเหมือนที่ของอ่าจัดกิจกรรมต่างๆมี
อยากไปตึกนั้นอะ
สิ่งปลูกสร้างตึก
ศูนย์
อ๋อเหรอ feel แบบศาลาอเนกประสงค์
ศูนย์เรียนรู้นวัตกรรม
คือเหมือนในอุทยานเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะแค่เป็นแบบพื้นที่สวนสาธารณะครับมันอาจจะเหมือนกับเป็นพื้นที่ไว้สำหรับเพื่อการศึกษาเป็นเพื่อเป็นพื้นที่การทดลอง
อืม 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 อืม
รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งหรือเผลอๆช่วงหนึ่งเคยเห็นช่วงที่งานเกษตรว่าที่เขาเอาจระเข้หรือว่าสัตว์มาด้วยเออ
เหรอ
ที่เห็นจระเข้ด้วยมันจะอยู่บ่อแถวๆตรงนี้แหละฮะเอาจระเข้มาปล่อยลงบ่อให้เราดู
แล้วเขาเก็บกลับไปด้วยใช่ไหม
เก็บกลับครับเก็บกลับ
<chuckles> เราไปดู อาจจะมีลูกจระเข้
อืมนี่ไงร้านข้าวแกงที่เขาว่ามันอร่อยแล้วก็ได้เยอะร้านข้าวแกงอุทยานข้าวแกงเนี่ยผมยังไม่เคยมากินเลยแต่เห็นเอ่อเขารีวิวกันเยอะฮะ
ร้านอุทยาน เออ จริงๆตรงนี้มีอีกร้านหนึ่งที่มีชื่อนะ ก็คือร้านส้มตำไก่ย่าง ชื่อ
ปิชา
ชื่อร้านปีชาเนาะ
อ๋อ
เป็นร้านที่มีชื่อมานานแล้วแหละตั้งแต่สมัยแบบสิบปีก่อนอะ
ครับ อืม
อืม อันนี้น่าจะเป็นตึกใหม่ที่แบบเราไม่เคยมาเลย มันคือศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตกรรมครับ
อืม
เอ เราเข้าทางไหน นี่เข้านี่ไหม
เขาให้เข้าได้ด้วยนะครับโอเคเข้าไปดูได้
อันนี้มีใครมาต้อนรับด้วยครับ
นี่นี่ครับก็คือศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตกรรม
เอ้ยจริงๆตรงนี้ก็ดีนะ สมมุติว่าแบบตรงโซนนั้นยังร้อนอยู่แบบมานั่งเล่นตรงนี้ได้
ใช่แล้วมันก็ร่มรื่นด้วยครับ
ใช่ครับ
อย่างที่เราเคยบอกครับตรงไหนมีน้ำตรงนั้นก็
เย็น
เย็นครับ
<chuckles> ตรงไหนมีน้ำมีสีเขียวครับ ตรงนั้นจะเย็น
<laughs> ใช่ครับ
แต่มันต้องมาคู่กันนะ น้ำกับต้นไม้
อ๋อ
<chuckles>
โอ้แดดแรงมาก นี่ตรงนั้นเหมือนก็แบบเป็นลานแบบลานหญ้าที่เขาแบบทำให้เตี้ยนแล้วก็แบบสั้นๆเพื่อให้แบบนั่งได้ด้วยผมว่า
อืมอืมเราไปดูหน่อยไหมเราไปดูหน่อย เฮ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย
ครับผมว่ารู้สึกเดินแล้วมันแต่ว่ามันมีความฉ่ำ
เออแล้วตัวนี้ดูชิลดีอ่ะ หมายถึงว่าแบบถ้าแบบเขาจัดงาน
เออ ดูดีนะ
เพลงซีรีส์เกาหลีต้องเข้าแล้วค่ะ
ดูดี ดูดี
<laughs>
ดูดี
ฝากพี่อุ้มใส่เพลงในซีรีส์เกาหลี
เออ
เพลงในซีรีส์เกาหลีอย่างนั้นเหรอ โอเค จัดไป
세상에 망설이고 부정하게 커버린 골칫거리 outsider.
ถ้าเรารู้สึกชิลในพื้นที่สวนแสดงว่าเขาทำถูกแล้ว
อ่า
เขาทำถูกแล้ว
โอเค สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้คือ
เป็นบริเวณ
ตะแด มศูนย์การเรียนรู้เกษตรนวัตกรรมนะครับ
ศูนย์นวัต ครับ
ก็คือโชว์พวกอะไรที่เกี่ยวกับแบบการเกษตรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับเออ ใช่ครับที่ผมเคยมาดู
อืม
ตรงตึกนี้เขาจะจัดเป็นนิทรรศการไว้ข้างใน ผมไม่รู้ว่าถ้าแบบวันปกติไม่มี
อืม
เอ่อ เทศกาลอะไรเขาจะเอามีให้เข้าไปดูได้ไหม
เดี๋ยวลองไปดูกัน แต่ว่าเราสนใจการออกแบบนี้มากเลย ตึกนี้
จุดเรียนรู้ทรัพยากรดินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นพื้นที่การศึกษาอีกเช่นหนึ่งนะครับ
นี่ครับ นี่คือตัวอย่างของ เรียกว่าอะไรอะ ถ้าเรามองขุดลงไปในชั้นพื้นดินของเราก็จะเจอ
ม.ปลายไหมแล้วก็ลืมไปแล้ว
จำไม่ได้แล้วครับ
<laughs> ลืมไปแล้ว
ใช้สอบเสร็จก็
คืนอาจารย์ครับคืนอาจารย์หมดแล้ว
คืนไปแล้วครับไม่คิดว่าจะได้ใช้อีกในชีวิตนี้
แต่ที่นี่ก็เหมือนกับเป็น learning center อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ คือเขาพยายามจัดโซนให้มีหลากหลายรูปแบบ
นี่กับ
อย่างเช่นตรงนั้นก็ bio control
อ๋อเขาแยกเป็นอาคารเลยนี่ ก็คือไอ้หนึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่งเพิง เรียกว่าเพิงได้ไหม หนึ่งเพิงก็หนึ่งแบบ
<laughs> เพอแงน
หนึ่ง unit ก็มีอะไรอยู่ในนั้นได้หนึ่ง unit อะไรเงี้ย
อืม
หนึ่งกิจกรรมแต่นี้เป็นตรงกลางมั้ง
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็น center
อันนี้เป็นติวศูนย์เลย
อืมเฮ้ย ไฟลม
ความเจ๋งของเวลาเราข้ามสะพานตรงแม่น้ำหรือว่าแบบสวนตรงน้ำมันมันผมรู้สึกว่าเวลาเราเดินข้ามมันรู้สึกเราได้ใกล้ชิดน้ำมากขึ้น
อืม อืม
แล้วมันก็รู้สึกร่มรื่น คืออันนี้เป็นความรู้สึกใช่ฮะรู้สึกสบาย
รู้สึกสบายอ่ะ
อะไรที่เป็นเป็นแบบสะพานข้ามหรือว่าเดินตัดไปพื้นที่แบบน่าสนใจเงี้ยมันทำให้เราแบบมีความตื่นเต้นมีความแบบอุ๊ย
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า จริงๆการออกแบบที่ทำให้มี ทำให้บึงใหญ่ๆอะครับ แล้วมันมี อันนี้อาจจะไม่ใหญ่มากเนาะ ทำให้บึงใหญ่แล้วมีสะพานข้าม มันทำให้แบบ เอ่อ พื้นที่รอบบึงอะมันใช้งานง่ายขึ้น
อืม
หมายถึงว่าคนอ่ะจะมีโอกาสที่จะเดินไปใช้พื้นที่มุมต่างๆของบึงที่มีขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น เออ ลองลองนึกดูว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามีบึงใหญ่มากๆอย่างเงี้ย
อืม
การที่จะเดินจากอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงเนี่ยมันใช้เวลาก็อาจจะทำให้เกิดกิจกรรมกระจุกอยู่แค่บางจุดแต่ถ้าเรามีสะพานแบบตัดกลางบึงแบบนี้ปุ๊บอะ
อ๋อ
มันทำให้บึงมันมันเล็กลง แล้วกิจกรรมมันมีโอกาสที่มันจะแบบกระจายตัวไปรอบบึงได้ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการออกแบบ เอ่อ สวนที่มีบึงอยู่ตรงกลางเนี่ย จึงมักที่จะแบบทำสะพาน
อ่า
เพื่อทำให้แบบการใช้พื้นที่รอบบึงเนี่ยมันมันง่ายขึ้น
เหมือนเหมือนตัวอย่างที่เราเคยเห็นที่บึงแก่นนครมั้ง
อืม อ่าบึงบึงแก่นนครก็เป็นตัวอย่างอันนึงนะครับ
อ่า เขาก็ทำ
ซึ่งเดี๋ยวอาจจะได้ไปกันสักวันหนึ่งเนาะ เป็นตัวอย่างอันนึงที่พยายามจะทำให้มันตัดกัน
ได้ครับ
แต่ว่าที่ชัด มากที่สุดนะ ก็คือหนองประจักษ์ที่อุดร ไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่า
อืม
อันนั้นน่ะก็คือจะมีทางข้ามแบบข้ามไปข้ามมาเยอะมาก
อืม
มันก็ทำให้บึงใหญ่ๆของหนองประจักษ์เนี่ยไอ้หนองประจักษ์เนี่ย มันใช้งานได้รอบมากเลยคือคนอยู่ทุกจุดในบึงอ่ะไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่บางจุด
เดี๋ยว
เพราะว่ามันสามารถเดินข้ามสะพาน
อืม
ไปมามีเกาะกลางน้ำอะไรเงี้ย
ดีกว่าการต้องไปเดินรอบ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเดินรอบมันก็จะได้แค่แบบการออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อืมเราเดินตัดเอาเลย
ถ้าจะให้พูด เยอะกว่านี้แบบ ก็เหมือนกับการออกแบบเมืองอะครับ ถ้าเมืองไหนที่แบบมัน มีเส้นทางลัดเลาะ เยอะอะไรเงี้ย มีถนนมีทางเลือกให้คนเดินทางเยอะอะ เมืองนั้นก็มีโอกาสเนาะที่คนมันจะมีชีวิตชีวา รถติดน้อยเพราะว่าคนมันไปทางลัดได้ไง
คนคนมีทางเลือกในการเดินทางมากขึ้นครับ
ใช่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 เหมือนกับเมืองครับ สวนก็เหมือนกัน
อืม
มีถนนหนทางมีทางเลือกให้คนเดินเยอะ มันก็มีโอกาสที่มันจะมีชีวิตชีวา ประมาณนี้
ครับ อุ๊ยนี่ไงฮะที่ผมบอกบ่อจระเข้ที่เขาเอามาปล่อย
ฮะ
ตอนนี้เป็นบ่อมีจระเข้
บ่มี
บ่อมีบ่อมี
ตอนนี้บ่อมีจระเข้
นี่ เหมือนกับเขาจะทำไว้โชว์แบบจระเข้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบปล่อยไม่รู้ปล่อยไปไหนแล้ว
<laughs> อาจจะได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
มันมีช่วงหนึ่งที่แบบมันมีข่าวคือเขาเลี้ยงจระเข้ตรงนี้แล้วก็ มันมีคนมาปาหินใส่
อ๋อ
แล้วมันก็เป็นแผลอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยย้ายหนีไปเก็บที่
อ๋อ ก็คือไม่อยากให้น้องโดนปาหินอันนี้แบบนี้ไม่ควรทำนะครับก็คือเขาก็เป็นสัตว์อย่าให้เขาหลุดมาได้เขามากัดนะครับเดี๋ยวไอ้พวกที่โยนระวังไว้
เออ เราเดินไปตรงนู้นไหม
ได้ครับเราจะเดินไปตรงนู้นเราก็ไปนั่ง
ไปเราเดินไปหาจุดร่มๆก่อน
ชิวๆกัน
เฮ้ย ตอนนั้นตอนที่พี่มาใช้สวนเนี้ย แต่ก่อนยังไม่มีแบบนี้นะโซนเนี้ย
ครับ
ยังไม่ได้มีการแบ่งเลนอย่างนี้ด้วยนะ อันนี้ดูแบบจริงจังขึ้นเยอะ
อืม นี่ครับ เขามีป้ายบอกด้วยว่า
เปิดตีห้าปิดสามทุ่มนะ
เวลาเปิดปิด
แต่ก่อนตอนเรามาไม่มีโซนขายของอย่างนี้นะ
ใช่ไม่มีนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นแบบ โซนร้านค้าเหมือนตรงบึงสีฐานเลยครับ อันนี้เริ่มมีการมาแบบ
คืออยากรู้ว่าเขา เขาส่องอะไรกัน
จอดรถกันแล้วนะ ก็มีกิจกรรมอะไรไปถามเขาหน่อยไหม
เขาส่องอะไรอยู่ครับไปถามได้ไหม เหรอ
อ๋อ
ยังส่องนก
คนดูนกไปอามาดูดิ
อ๋อ มันมีนกให้ดูด้วยเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อ มันมันอยู่ตรงไหนนะครับ
อ่าเสาไฟที่อันไหนวะของอันนี้ปะ
อ๋อ โอเค
อยากดูไหมคะ
ดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อยากรู้ว่าแบบมัน
แต่ว่าปรับเลนตรงนี้ได้นะ
อ่ะหนึ่งสองสามนี่ใช่ไหมครับ
เสานี้ค่ะเสาที่สี่อันนี้
อ๋อ หนึ่งสองสาม
ลอง เส้นสอง ข้างล่าง เอ้ยไปยังวะ
อยู่ดีเราก็ได้ส่องนกนะผมก็เพิ่งรู้ว่าที่นี่มันมีกิจกรรมให้ส่องนกได้ด้วย
ลองดูจากเสาก่อนก็ได้ค่ะแล้ว
พลอยคิดว่ามันจะมีนกอะไรบ้างให้เราดู
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
บริเวณนี้
ในมอเราเยอะสุด เล่นนกพิราบ
เห็นชัดอยู่ครับ โอ้ แต่เรายังหานกไม่เจอนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ แต่เรารู้ว่ากล้องมันซูมได้เยอะมากเลย ขอบคุณมากครับ
อืม
ดูจริงจังมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเดินดูต่อ
อืม
ไปเราเดินไปดูต่อเถอะ
ก็จะเริ่มแต่ก่อนก็จะตอนที่สร้างใหม่ๆก็ยังไม่มีเขาขายของอะนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเริ่มมีมาจับจองพื้นที่แต่ส่วนใหญ่คือสิ่งที่ขายได้มากที่สุดก็คือน่าจะเป็นพวกน้ำดื่มนะเพราะว่านักวิ่งหลายๆคนก็มาวิ่งกันที่นี่ก็จะหิวน้ำกัน
อืม <chuckles> แน่นอน อืม เนี่ย
นี่ก็เป็น
จริงๆอ่ะเราอยู่เราใช้สวนนี้มาตั้งแต่ยังไม่ได้มีการปูอะไรอย่างนี้เลยนะ คือช่วงแรกๆก็จะมีแค่สวนเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีแค่ทางวิ่งที่แบบเป็นลูกรังอ่ะ เป็นหินกรวดวางเลย
ครับ
ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้น มีการแบ่งเลนด้วยนะเนี่ย ทางจักรยาน
อืม
แล้วก็เนี่ยครับ พอตรงไหนมีคนครับ ตรงนั้นก็จะมีของกินเสมอนะครับ
ถูกต้องฮะ
ตรงไหนมีคนตรงนั้นมีเศรษฐกิจนะฮะ จริงๆ อย่างที่เคยพูดไปเนาะ ไม่รู้จำได้ ไม่รู้เคยพูดตอนไหนป่ะ ก็คือตรงไหนมีสวนอ่ะมันทำให้เกิด เรียกว่าอะไร เศรษฐกิจที่ดีได้ คือตรงไหนมีสวนตรงนั้นมีคนไปใช้นะ คนมาใช้ก็จะมาพร้อมกับแบบ คือคนต้องกินอ่ะ
เพราะบางคนไม่ได้แค่ไม่ไม่ได้อยากมาซื้อของนะแต่แค่เราเข้ามาใช้พื้นที่แต่พอเขาสักพักใช้เวลานานๆปุ๊บมันก็ต้องมีอะไรที่ทำให้เขาดึงดูดเขาไปบ้าง่
อ่า ใช ใช่ใช่
โดยเฉพาะของกิน
คือคนพ่อค้าแม่ค้าก็เห็นโอกาสแหละ เฮ้ยตรงนี้คนเยอะ ก็เอาของมาขาย
อืม
อืม เพราะฉะนั้น หลายๆเมืองอะครับ ก็เลยใช้สวนในการทำให้เมืองมันมีชีวิตชีวา คือตรงไหนมันแบบ เรียกว่าอะไรอะ เมืองไหนมันร้างเนาะ เมืองไหนมันจะตายอย่างเงี้ยครับ บางทีเขาใช้สวนนะ ไปสร้างสวนทำสวนให้สวยแล้วดึงคนมา
ฟื้นฟู
แล้วพอคนมากิจกรรมก็ตามมา
อืม
เศรษฐกิจก็ตามมา
ใช
คือเราไม่ต้องไปแบบ
่
บางทีเนาะ บางทีเราไม่ต้องไปแบบเน้นทำเรื่องของร้านค้า เน้นทำเรื่องเศรษฐกิจนะ
อืม
แต่ว่าเราเน้นทำอะไรอย่างเงี้ย ทำสวน ทำพื้นที่สาธารณะให้มันดี แล้วพอคนมาใช้เยอะ พวกเศรษฐกิจต่างๆแถวนั้นก็ดีขึ้นเอง
อืม
อืม ก็เป็นอีกวิธีที่พัฒนาเมือง
มันจะเห็น มันจะเป็นเป็น feel แบบว่าเราไม่ต้องไปลงทุนกับนโยบายหรือว่าเป็นการเอ่อให้เงินคนขนาดนั้นแต่เราเป็นการเอา
อืม
เอ่อเงินจากนโยบายต่างๆมาสร้างพื้นที่ให้มันดูน่าเข้าน่าใช้มากกว่าการอย่างนี้น่าจะดีกว่าคนเดี๋ยวมันก็จะมาเองใช่ไหมครับน้องออย
อืม ใช่ตรงไหนมีคนตรงนั้นมีเศรษฐกิจฮะ
อืม แล้วน้องออยคิดยังไงถ้าเกิดว่าสวนในบ้านเราเนี่ย
อืม
คิดแบบนี้แล้วก็เริ่มทำแบบนี้คือเน้นคือให้ความสำคัญกับสวนสาธารณะในประเทศมากขึ้น
คิด คิดว่า คิดว่าตอนนี้ให้ ให้ความสำคัญหรือยัง
เออ
สำหรับบ้านเราอ่ะ <chuckles>
คิดว่าตอนนี้ให้ให้หรือยัง
เอาตอนนี้นะคะหนูว่าในขอนแก่นอะเริ่มให้ความสำคัญแล้ว
อ่า
แต่ว่ารอบนอกเนี่ยหนูก็ว่ายังอยู่ดี
เออเออเออทำไมถึงคิดว่าในขอนแก่นเริ่มให้ความสำคัญแล้ว
อืม
อ่าตอนหนูทำโครงการนะคะ
อ่าอ่า
พอดีว่าหนูต้องทำเกี่ยวกับพวกสวนด้วยแล้ว
อ่าอ่า
พอเวลาไปค้นหาวิจัยอะค่ะก็คือวิจัยเกี่ยวกับสวนในขอนแก่นเนี่ยเยอะมากค่ะว่าเขาเนี่ยอ่าคำนวณมาแล้วค่ะว่าพื้นที่สีเขียวในขอนแก่นเนี่ยยังไม่เพียงพอแล้วเขาก็
เออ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  อืม
มีเป้าหมายที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียว
อืมอืมเนี่ยต้องถามโฟนะครับ
อืม
ว่า เรื่องพื้นที่สีเขียวนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ เมืองขอนแก่นเนี่ยยังขาดพื้นที่สวนอยู่ประมาณ สอง ตารางเมตรต่อคนอ่าถ้าจำไม่ผิดเนาะ
อา สองตารางเมตรต่อคน อา
จะเป็นไปตามมาตรฐานคือมาตรฐานนะครับโดย ดับเบิลยู เอช โอ หรือ องค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดไว้ที่ เก้า ตารางเมตรต่อคนอ่าขั้นต่ำนะ
อืมขั้นต่ำ
อ่าแต่ว่าขอนแก่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด
อืม
ตารางเมตรต่อคนเนาะ ก็เราขาดอีก สอง ตารางเมตรซึ่งดีมากเลยนะ ถ้าเทียบกับกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีประมาณหนึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่งกว่ากว่าตารางเมตรเองหรือไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำไปเออคือขอนแก่นเนี่ยเจ็ดตารางเมตรก็ก็เยอะละแต่ก็ยังไม่ถึงเกณฑ์อยู่ดี
หนึ่ง โอ้โฮ ครับ
แต่ว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของปริมาณเนาะมันก็ยังมีเรื่องของพื้นที่ด้วยอ่ะที่โฟทำไว้มันก็ยังมีแบบบางโซนเหมือนกันครับในเมืองขอนแก่นที่แบบต้องใช้เวลาเดินทางนานอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะไปถึงสวนสาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสิ่งที่หลายๆเมืองเนี่ยที่พัฒนาแล้วแข่งกันเนี่ยไม่ใช่แข่งแค่เรื่องทำสวนให้เยอะนะ
ใช่ ครับ
แต่ทำทำสวนเนี่ยให้มันกระจายด้วย ให้คน
อืม ทุก
ที่อยู่ตามจุดต่างๆในเมืองเนี่ยสามารถไปสวนได้ง่ายไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อที่จะมาสวนให้คนสามารถแบบหลังเลิกงานหรือก่อนกลับบ้านเงี้ยครับ สามารถแวะไป ใช้สวนได้ง่ายๆมันก็จะทำให้แบบคนมันไปสวนง่ายขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกไปครับพอมันเข้าถึงสวนง่ายเนาะมันก็ไปสวนบ่อย
อืมครับ
พอไปสวนบ่อยเศรษฐกิจมันก็ดีมันก็มีร้านคงร้านค้าเนี่ยครับเมืองมันก็แบบมีเศรษฐกิจที่ดีมีความคึกคักได้ง่ายๆด้วยการทำสวนแค่นี้เอง
อืม ยิ่ง ยิ่งการมีสวนเนี่ย ผมมองในเรื่องของด้านสุขภาพมากดีกว่านะครับ
อืมอืม
คือ คือเราอะไม่ ไม่ได้อยากมาวิ่งหรอก แต่เราแค่อยากมาเดิน
อืม อืม
การเดินก็เป็นการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสุขภาพดี
อืม อืม
คือลอง ลองทดสอบดูก็ได้ครับ
อืมอืม
สมมุติวันหนึ่งคุณนั่งอยู่ อะ ถ้าสมมุติพวกผมเนี่ยเป็นทำงานในออฟฟิศหรือนั่งนั่ง
อืม อืม
หน้า หน้าคอมบ่อยๆเนี่ย
อืม
ถ้าเรามีเวลาสักชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม
เดินออกมาที่สวนเนี่ย
อืม
แล้วลองเดินดู คุณจะรู้เลยว่ามันจะช่วยให้คุณสุขภาพดีได้ด้วยการเดินแค่เดินนะครับ
อืม
มันก็จะดีมาก แล้วยิ่งสวนไหน ทำออกมาดี มีพื้นที่รองรับผู้คนที่เพียงพอเนี่ย
เออ
มันก็ทำให้เราอะมีสุขภาพที่ดีขึ้น สุขภาพกาย สุขภาพจิตนะครับ
จริงๆมีงานวิจัยหนึ่งอะพูดเรื่องของการ เดินไว้น่าสนใจมากเลย ว่าเมืองไหนที่แบบมีที่ให้คนเดินเยอะๆมีสวนให้คนแบบไปใช้ง่ายๆเนี่ย มีโอกาสที่คนในเมืองเป็นโรคอ้วนอะพูดง่ายๆอะ
อา ครับ
เป็นเป็นโรคอ้วนเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
เยอะนะ คือเมืองไหนที่แบบเนี่ยมีสภาพแวดล้อมให้คนไปเดินง่ายๆเนี่ย โอกาสที่เขาจะเป็นโรคอ้วนหรือโรคที่เกิดจากการที่ไม่เดินอ่ะ
อืม
น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องสุขภาพนะ ทางกายเนาะยังมีเรื่องของสุขภาพจิตอีกนะ ที่แบบคนที่แบบอยู่ในแบบเนี่ยเมืองที่แบบมันเดินไปไหนก็ได้เออเน้นเดินมีสวนสาธารณะเข้าถึงง่ายๆเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่สุขภาพจิตจะดีกว่า
ใช่ครับ
ยังไม่พอ <laughs> มีอีกเรื่องนึง คือเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วย
อ้อ
มีงานวิจัยที่บอกว่าความคิดสร้างสรรค์ของคนเราอ่ะเกิดขึ้นจากการเดินด้วย หมายความว่าเมืองไหนที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการเดินเนี่ยเป็นมิตรกับการเดินเนี่ยมีโอกาสที่คนที่ใช้ชีวิตในเมืองนั้นอ่ะจะมีความคิดสร้างสรรค์สูงมี creativity มี creativity สูง
อืม
เออมันมันมันคือสุดท้ายถึงบอกว่าการมีสวน การที่เมืองเมืองนึงหรือพื้นที่ใดมันมีสวนที่คนไปง่ายๆนะครับมันทำให้คนเดินเยอะขึ้นเศรษฐกิจมันดีขึ้นคนฉลาดขึ้นคนสุขภาพดีขึ้น
อืม
ต้นทุนในการที่รัฐต้องเอาเอาเงินไปแบบรักษาคนมันก็จะน้อยลงก็เอาเงินไปพัฒนาเมืองได้เยอะขึ้นไปพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น
ใช่
นี่เราเดินไปเดินมานี่จะถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ของตัว
แต่ว่าเดินชิลยังยังเดินชิลได้นะครับรู้สึกว่าการเดินแบบนี้
สวนนะ เออเมื่อกี้เป็นโซนที่ร่มมาตลอดเลย
เราก็จะเห็นแนวต้นไม้ที่อยู่รอบๆบริเวณสวนเหมือนนะครับ คือเขาไม่ได้ต้องการตัดต้นไม้ออกนะคือเขาพยายามสร้างทางแล้วก็ลู่วิ่งให้มันอยู่ในแนวบริเวณของขอบต้นไม้ไม่ได้สร้างออกไปเขตใกล้ๆกับถนน
อืม
มันก็มีข้อดีเนาะก็คือว่าผมว่ามันมีความแบบช่วยให้แบบรู้สึกว่ามันปลอดภัยมากขึ้น เงี้ยครับ เห็นไปอีกเขาก็มีการปลูกต้นไม้เพิ่มด้วยนะครับ เห็นไหมต้นเล็กๆนี่
อืม เหมือนกับแบบกำลังจะสร้างแนว เอ่อกันชนเพิ่มอีกแนวหนึ่งคือต้นไม้อ่ะมันมันช่วยเป็นแนวกันชนมลพิษได้เหมือนกันนะ
ใช่ ครับ
คือเราสังเกตว่าตรงนี้เป็นที่วิ่งเนาะที่ออกกำลังตรงนู้นเป็นแบบถนนที่แบบ
ครับ รถผ่าน
มีรถวิ่งมีมลพิษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
การที่ปลูกต้นไม้เป็นแนวเนี่ยก็จะช่วยลดมลพิษจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ได้เหมือนกัน
อืมจริงครับจริง
เออเหมือนกับคนที่วิ่งมันก็ต้องการออกซิเจนอ่ะ
ครับ
ในขณะที่ฝั่งนั้นก็ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม
พอไปพอใส่เยอะปล่อยวุ่นๆมาเลย
ใช่เพราะฉะนั้นก็อัดต้นไม้เข้าไปนะครับ
ให้ช่วย
ก็ช่วยได้คือการได้ทั้งมลพิษทางอากาศแล้วก็การมลพิษเสียงได้ด้วย
อืมหรือแม้กระทั่งความปลอดภัย
อืม อืม
อืม
แต่ก่อนเหมือนกับไม่มีแนวต้นไม้ตรงนี้ด้วยนะ
อืม
เพิ่งมีนะเนี่ย ต้นไม้ตรงเนี้ยแนวเนี้ย
ครับ
พอจำได้แต่ก่อนถ้ามาวิ่งอยู่รอบๆเนี้ยครับจะสามารถมองเห็น เอ่อแลนด์มาร์คสิ่งนี้ได้
นี่ครับ
เราเข้าไปดูหน่อยดีกว่า จุดหนึ่งนะที่แบบ พยายามจะโดดเด่นขึ้นมาจากเพื่อนใน ละแวกนี้
ใช่ครับ
at เค เค ยู นะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่านี่คือ
มหาลัยขอนแก่น
มหาลัยขอนแก่น
เฮ้ย
ให้ feel แบบอยู่ฟาร์มมากเลยอะฟาร์มแบบ ฟาร์มแถวเขาใหญ่อะ
อันนี้เราก็จะมากับเจ้าของสวนนะครับเจ้าของฟาร์ม
นะครับก็ ฟาร์มผมเองครับอันนี้นะครับชื่อ
<laughs>
เค เค ยู
ส่วนผมเป็นคนเลี้ยงวัวครับ
เดินมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เดินเดินลัดไปนะครับตรงกลางของ ของเอ่อสวนแห่งนี้
โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในลู่วิ่งดีกว่าครับ
ทำไมเราไม่เดินลัดไปนี่เลย
ผมไม่รู้ว่ามันเดินไปได้ไหมครับแต่ว่าไม่ไม่
ได้
ได้เหรอ
ได้ได้เราเคยเดิน เราเคยเดินไปตรงนู้นด้วยเดี๋ยวพาเดินไป นะครับไม่ได้เราก็เดินกลับ
<laughs>
ตอนนี้จะออกแนววิบากแล้วนะครับ
เป็น adventure เหมือนเดิมครับรายการเราก็ไม่มีความแบบ
เออ
เอ่อ flexible หรือว่ามีความที่แบบต้องต้องเดินอะไรที่หรูๆหราๆเราก็เดินได้ทุกที่นะฮะ
ครั้งที่แล้วเราก็ไม่เดินบนทางที่ให้เดินเหมือนกันนะครับแล้วก็
ใช่ครับเราก็จะไปเดินเอ่อ route adventure
ไปเดินทางจักรยานวิบากนะครับ ครั้งก่อน
ใช่ แม่
อีกจุดหนึ่งที่สามารถมองวิวของสวนได้สวยในอีกแบบหนึ่งนะ คือความ
อืม
ความเป็นสะพานนะครับ เป็นความเป็นสะพานคู่กับน้ำเนาะ เห็นเงาสะท้อนของสะพานในน้ำเนี่ย เหมือนแบบภาพในแบบภาพวาด <laughs> เห็นแล้วก็รู้สึกแบบผ่อนคลาย นี้มีคนวิ่งด้วย มีแสงพระอาทิตย์ที่แบบย้อนมานิดนึงเห็นเงา
ใช่ครับมีเงา
เห็นแสงสะท้อนพระอาทิตย์ใน ในน้ำด้วย ก็ชิลดีครับตรงนี้
ก็เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับสำหรับรายการ Urbanroom เรา
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้ว
เริ่มล่มละ เริ่มล่มแล้วเราก็จะกลับครับ <laughs>
เริ่ม ใช่ครับแล้วเราก็จะกลับเพราะว่าผู้คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วครับ คือที่สังเกตได้นะครับว่าจริงๆแล้วพื้นที่สวนส่วนใหญ่เราก็จะถูกออกแบบมาเพื่อการรองรับผู้คนในการเข้ามาใช้พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการปั่นจักรยานหรือว่าการมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ครับ
ก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่เราใส่ใจเรื่องการออกแบบสวนเพื่อรองรับกิจกรรมเหล่านี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเพื่อรองรับกิจกรรมเหล่านี้อย่างเดียวอาจจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องอื่นอย่างเช่นที่พี่บอมพูดไปหลายๆอย่างก็คือถ้าเราทำสวนออกมาดีอย่างอื่นรอบๆสวนก็จะมาเองอย่างเช่นพวกร้านค้าแบบอะไรเล็กๆน้อยๆมากขึ้นครับ
อืม ใช่ ใช่ก็พอสุข พอมีสวนมีกิจกรรมดี เศรษฐกิจก็ตามมา
ใช่ครับ
คือตรงไหนมีคนนะครับ ตรงนั้นก็เศรษฐกิจดี
ใช่ครับ
เออ
และยิ่งถ้าสวนออกมาออกแบบมาเพื่อให้แบบการออกกำลังกายเนี่ยหรือว่าพื้นที่ที่แบบมันโล่งแล้วก็มีความปลอดโปร่ง
อืม
การเข้ามาพื้นที่มันก็เป็นการเหมือนมาฟอกปอดหรือว่าเป็นการแบบพักผ่อนหย่อนใจฮีลใจให้สุขภาพจิตเราดีขึ้น
อืม ใช่ใช่
นะครับ
คนป่วยก็น้อยลงครับ คนป่วยน้อยลง รัฐก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลน้อยลงนะครับ
อืม
ก็มีเงินไปทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้น
ใช่
<laughs> มันหมุนวนไปครับ คือการมีสวนสาธารณะดีๆ ให้คนมาออกกำลังมาใช้ชีวิตอะครับ มัน มันไม่ได้แค่คนมาใช้แล้วดีอย่างเดียวเนาะ แต่คนบางคนไม่ได้มาใช้นะ พ่อค้าแม่ค้าบางทีอะครับ เขาไม่ได้มาออกกำลังกายนะ แต่เขาได้มาขายของ
ใช่
ได้มาแบบ เอ่อ สูดอากาศดีๆ เขาก็สุขภาพดี เขาก็เศรษฐกิจดีได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็มันเหมือนเป็นอีกแหล่ง community หนึ่งครับที่ไว้แบบสำหรับพบปะกันกับผู้คนแล้วก็เป็นการใช้เวลาร่วมกันมากกว่าการอยู่บนหน้าจอหรือว่าการอยู่ในพื้นที่ที่แออัดถ้ามีพื้นที่แบบนี้ในเมืองเยอะๆก็จะส่งเสริมให้คนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ถ้าไม่เชื่อผมก็ลองเอาตัวเองมาอยู่ในพื้นที่สวนดูสิครับมันก็จะเป็นการทดสอบตัวเองเลยว่าคุณชอบบริเวณไหนที่สุดในเมือง ถ้าผมถ้าผมถามคุณแล้วแล้วผมแบบเป็นคุณเลยจริงๆเนี่ยผมก็คงบอกว่าผมอยากมาพื้นที่สวนมากกว่าเพราะว่ามันได้ทำหลากหลายอย่างแล้วก็มันได้ออกมาจาก โลกโซเชียลหรือว่าการห่างออกมาจากในเรื่องที่เราแบบเครียดๆกันเราออกมาใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักหรือแม้กระทั่งแบบเพื่อนๆเรา มันก็เป็นอะไรที่ดีครับที่อยู่ในเมือง อย่างในเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่งที่มีพื้นที่สีเขียวให้กับคนเราออกมาใช้เวลา
ค่ะ ก็รณรงค์ให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตออกมาดูธรรมชาตินะคะ เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็สุขภาพจิตด้วยค่ะที่สำคัญ
ที่ผมคิดว่าจุดเด่นคืออะไรล่ะครับ
สำหรับส่วนนี้เนาะถ้าเปรียบเทียบกับส่วนอื่นๆเอาแค่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก่อนละกันก็
ครับ
น่าจะมีจุดเด่นเรื่องของการออกกำลังเป็นหลัก ก็ โดยเฉพาะเรื่องของการวิ่ง
อืม
ค่อนข้างเน้นเลยนะครับก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เดินมาเนาะก็จะเห็นว่าแบบทางวิ่ง ทางปั่นจักรยานเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยเลยเพิ่งทำใหม่ด้วยมันก็เลยดูเรียบร้อยเนาะแต่ดูเหมือนจะเน้นตรงนี้แล้วก็
อืม ดูน่าใช้งาน
ใช่คนส่วนใหญ่ใน ที่มาที่เนี่ยครับก็จะออกกำลังกายเป็นหลักจะวิ่งเป็นหลัก นะในขณะที่ส่วนอื่นๆเนี่ย มันจะมีปะปนกันไปมีทั้งวิ่งด้วยบางทีมานั่งเล่นมาถ่ายรูปก็มี
อืม ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอลาตัวขอตัวลาไปก่อน
ครับขอไปวิ่งแล้วครับขอไปวิ่งแล้ว
อ่าพี่บอมจะไปวิ่งแล้วครับแต่ผมไม่วิ่งนะครับไม่ไหวแล้ว
เห็นคนวิ่งแล้วอยากวิ่งมากเลย
<laughs> ไปกันนะครับ
<laughs> ไปวิ่งวิ่งกลับรถครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย